ติงลิงติงติงลิงติงเห็ดเห็ดเห็ด ดีใจดีใจ ติดทางยางมาดีใจแฮงเบิ่งเบิ่ง เบิ่งพอมึงเบิ่ง
เพิ่นย่างกาย
ป๊าดขาใหญ่ๆ เก็บแล้วเด้อบัดนี้เด้อ ป๊าด
ก็ได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งพากันมานั่งตอดปอดอีหยังอยู่นี่ มื้อนี้ Farang Fang Kong จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเข้าป่าเบิ่งเห็ดอีกเนาะจ้าเนาะ อันนั้นมันเป็นตะมีเห็ดแล้วนะจ้ะประเทศใดประเทศใดก็ได้ มาเบิ่งป่านี่เนาะจ้ะเนาะมันสิมีบ่ มันคนละป่าเด้อจ้ะเด้อของ Farang Fang Kong ไปหลายป่าจ้ะ ที่เก็บมาหันอีกป่าหนึ่งจ้ะอันนี้ก็อีกป่าหนึ่งมาไปเบิ่งน้ำกันกับ Farang Fang Kong ว่ามันจะมีบ่เนาะ ป่านี่คือจังหากะมาเนาะในปีนี้เนาะ ปีนี้หากะมาเนาะป่านี้เนาะ มาไปเบิ่งน้ำกันจ้ะว่ามันจะมีบ่เนาะไป
ฝนหาก็ลงเลยเข้ามา
เข้าป่ากับ Farang Fang Kong เนาะจ้ะเนาะมันจะเป็นจังใดของป่านี้ ป่าอื่นออกละจ้ะป่าอื่นออกหลายละ ป่านี้เป็นจังใด มาไปเบิ่งน้ำ Farang Fang Kong เลยจ้ะปะไปกันเลยจ้า จ้ะ ป่าหาเห็ดของเขาถนนหนทาง ป่าหาเห็ดสะอาดสะอ้านบ่จ้ะ ถนนหนทาง ปกติคนก็จะมาออกกำลังกายเต็มปั่นจักรยาน ย่างป่ากันเต็มจ้ะ
แล่น
มื้อนี้ยังบ่ทันได้เห็นมากัน ปกตินี่ ก็จะเต็มบ่เป็นตาย้านดอกจ้ะ ป่าบ้านเมืองเขาก็จะประมาณนี้จ้ะ บ่เป็นตาย้านตาหยังดอก ปาดปาด ปาด เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเฒ่าเฒ่า
เออ
เฒ่า
มามามา
อันนั้นให้แน่แกะถ่ายรูปให้แน่พ่อแม่พี่น้องจ้า
มา
มันมาแล้วเห็ดใหม่เด้อจ้ะเห็ดใหม่ๆนะคะ
เงาแบบไง
ป๊าดขาตัวนี้
เอานี่เร็วๆนี่
อัน เท่า อันกดให้ค่อยนี่นี่ เออบ่เนาะเนาะเนาะเออกดเออ
นี่มา
โอ้ของแท้
นี่
ของแท้จ้ะ
โอ้อันนี้อย่าก่อน
เออบ่เป็นหยัง
บ่ได้ดอกนะ
ป๊าด
รอดมา
ได้หมวกเพิ่น
หนึ่งขึ้นมาแล้วเอาไปพุ่นละ
เออดึง โอ้บ่ได้ บ่ได้เอาหมวกก็ได้บ่เป็นหยัง เบิ่งหมวกมันดูเถอะ เออตัดเอาเทิงอะดะ เออได้อยู่หั่นเด้
เออได้อยู่มันนี้บ่ได้
เอออะ เอาเถอะ
อันนี้ได้เบิดเงา
เห็ดใหม่ๆเด้อจ้าเห็ดปีนี้เด้อจ้าเห็ดปี2022อ่ะพ่อมึงจะเพิ่งเท้าจะยกขึ้นมายกขึ้นมา อันนี้ยังก็จับดอกๆคะแนนมันบ่เห็นเออ จับหน่อยๆนะ เอออ่ะตัดเท้าตัดขา ปาด ใหม่ๆสดๆร้อนๆ อีกป่าเด้อจ้าฝรั่งฝั่งโขงอันไปหลายป่า ทอนเออทานนั่นละเออ ให้ จุ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดงาม ปาดอ่ะเอาอีกอันนั้นก็เอารถเถอะ ใส่ถุงมือแบบนี้อันมือเฮาจังบ่เปียก ใส่อัน ถุงมือผ้านั่นมันเปียกง่ายเนาะ เปียกถุงมือเนี่ยจังบ่เปียกจ้ะ ว้ายงามงาม
ดอกหน่อย
เอออ่ะไป เอาไปละ พออีกละคุณประกอบ โอ้ ตื่นเต้นจ้ะหาไปหามา เอาไว้ก่อนเนาะพอมึงเนาะเฮาเพิ่งเห็น ปลานี่เริ่มออกแล้วจ้ะ ไป พุ่นน่ะออกต่อกันติดกันไปเลย
อันนี้บ่เอาแล้ว
เอาเบิด เออจับเบิดให้เกือบจับเนาะนี่มีแต่น้ำ หันมาหาเนี่ย อันนั้นก็เอา ได้มาน้ำกันแล้วเอาเพิ่นไปน้ำเป็นหมู่ บ่เป็นหยังโอ้กำลังขึ้นทั้งข้างอีกเนาะ เป็นหยังเอาไปก่อนจ้ะเห็ดกำลังหน่อย ปิดแล้ว ปิดควย ต่อเลยจ้ะ
โอ้นี่ดิ
โอ้ปิดปิดว้ายยังมีน้อยๆออกเต็มอยู่ ว้าบ
เหยียบแตกเบิด
เหยียบซ้ำ เสียดายค่อยนี่ละเหยียบค่อยบ่เห็น เพราะว่าแล่นมาเบิ่งมันบ่เห็นน่ะเนาะ โอ้กำลังออกเต็มเลยจ้ะพี่
เป็นตาเอาดอกหัวมันหล่อนขึ้นมา
บ่เป็นหยังเอาไปโลดไปแกง
โอ้ แกงตื่มกัน
เอาไหมเออเอาไหมเอาโลด
อึ๊บ
แกงตื้มใส่กันมันมาละ งาม พอมึงอันมือสาวมองหันดู นี่มองหนึ่งจ้ะโอ้ลูกน้อยมันเต็มอยู่ปิดปิดปิด นี่วะ วางไว้วางไว้วางไว้เออ ว้าย เบิ้งเบิ้งฝรั่งฝั่งโขงบ่เห็นเอามือจับเบิ้งบาทหนึ่งพ่อโว้อีกแล้วจ้ะ โอ้ยเอาเท่าอะ จิ้ม ออกเป็นกลุ่มใหญ่เลย กลุ่มบักใหญ่เลยเนาะ
อืม
โอ้ยตาฝรั่งฝั่งโขงก็หาหน้าหาหลังบ่อยู่สมสุขเด้ ป๊า
เสียดาย
ดเสียดายคันเพิ่นใหญ่นี่ ใหญ่นี่กลุ่มนี้ได้เต็มกระตาเนาะพ่อมึงเนาะ
เออ ซ้ำดอกของเฮาฟ้องก่อนบางอย่างนี่
เออคันซ้ำดอกบางอย่างนี่เฮาได้เต็มกระตาเลยอยู่หมู่เดียวนี่พุ่นน่ะ
อืมดี
งามคักงามนี่ ติงลิงติงติงลิงติงเห็ดเห็ดเห็ด ดีใจดีใจ ติดทางยางมาดีใจแฮงเบิ่งเบิ่ง เบิ่งพ่อมึงเบิ่ง ป๊าดขาใหญ่ๆ เก็บแล้วเด้อบัดนี้เด้อ ป๊าด เกิดรูปให้แน่เห็นว่ารูปอยู่อันทั้งรูปมัน เกิดแล้ววะ
เออ
โอ้ย ปิดจะปิด เห็ดใหม่ๆด้วยจ้ะเห็ดปีนี้นะคะ2022ค่ะ2022นะคะนี่ นี่ถ้า มีลูกน้อยพร้อมจ้ะมีลูกน้อยพร้อม ถ้ามันขึ้นมานำกันเฮาก็สิเอาเด้อจ้ะเพราะว่าเพิ่นติดกันเนาะ
อืม
อันนี้เด้โอ้ยหัวหักเท่า
ติดอีหลี
ติดอีหลี
บนโลกทางนี่
อืม ปิดไว้จ้ะ แล้วมีอีกดอกหนึงจ้ะนี่ดอกนี้เฮาก็บ่เอาจ้ะนี่ปิดไว้ อุ้ยกำลังออกเต็มเลยเด้อจ้ะกำลังออกเต็มเลยเบิ่ง ถ่ายรูปไปเนี่ยออกเต็มเลยพ่อแม่พี่น้องจ๋าดีใจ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  ออกแค่ออกละออกคักออกแน่
หาซอกมึงอีกตัว
หาเบิ่งอีกหาเบิ่งอีก กำลังออกเต็มเลย เห็ดกำลังออกจากออกแค่ออกว่าดอกงามๆทั้งนั้นพุ่นน่ะ
ออกที่ริมถนนนะครับเนี่ย
ออกอยู่ริมถนน แต่ว่าบ่มีหมามาดอกจ้ามันไกลเนาะ
อ่า
ริมถนนคนยางซื่อๆแต่มามันไกล โอ้ งามคักงามเนี่ย ติงลิงติงลิงติงลิงติงอ่ะปิดเถอะ ขาโดยคุณประกรณ์จ้ะเอ้ย เอางามๆเถอะเอางามๆ ปัดปัดฝุ่นน้ำแน่เถอะ ปัดฝุ่นโซน้ำแน่ กำลังออกงามงามเลย สะอ่อน สะอ่อนเฮ็ดเพิ่นงามจ้ะ
เอาดิน
บ่อันแปลงปัด เอ้ยอันเด มันสีดาวขูดนะอย่าตัดออกหลายขูดเอาอย่างก็เขาห้องเอียงมีดแล้วขูดขูดนั่นนะ งาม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  หาไปเรื่อยๆเออละขูด ขูดเอา ทนุถนอมทนุถนอม
โอ้ยหัวหลุดหัวหล่น
เอา ดอกเพิ่นติด
ดอก
หัวมันว่าสิบ่เอาเพิ่นก็ติดมา
มันเกิดติดกันอยู่แล้ว
ขาก็บ่แมงเนาะพ่อมึงเนาะ
บ่เต็มเลย
ขากระตึงเต็มเลย ย่างมาตื่นเบิดจ้ะเพราะว่า อู้อย่าพึ่งเด้อมองไปมองมาว่าแม่นเห็ดนี่พ่อมึงเอ้ยนี่ เดี๋ยวเด้อหยุดท่าข่อยก่อนอย่าพึ่งตัดพ่อมึงเบิ่งอันนี้ พุ่นเต็มอยู่ป๊าด เห็ด ออกเต็มเลย ป๊าด นี่เต็มเลยเดี๋ยวเท่าอย่าพึ่งตัดท่าข่อยเนี่ยข่อยเลี้ยวเห็นเห็ด นี่โอ้ยข่อยเหยียบเท่าดอกบักไง ป๊าดข่อยเหยียบดอกบักไงแตกเบิดเสียดายเด้
นี่พ่อก็เหยียบนี่ ก็เห็นบ่นี่
สัวเทเนาะใส่
นี่
เหยียบมาแต่ใส่
นี่ ก็ยืนนี่ พากันยืนนี่เหยียบนี่ยาวนี่
ป๊า ดพากันอยู่นี่ก็เหยียบไผสิไปรู้เนาะ
นี่ เฮ็ดต้น เฮ็ดต้น
โอ้ยเซเมนสังเด้พุ่นน่ะ
เหยียบตรงนี้
ใครอยู่ดอกดอกนี่มันเน่า
นี่
โอ
เฮ็ดต้น้
ย หามึงเอ้ยเซเมนสังเจ้าของเทบาทท่านี่เหยียบเฮ็ดมูลอุ้ยปุ้ยเบิด โอ้
เฮ็ดหากำลังออกอยู่นี่
เฮ็ดหากำลังออกเต็มไปเบิดบาทท่านี้
เฮ็ดสิบเด้อกำลังออก
ป๊าดมันกำลังโผล่หัวเต็ม กำลังสิออกดินเลี้ยวบ่เห็น อาทิตย์หน้านี่เต็มซากลากเลยแหละนี่ป่านี่ โอ้สั่งเจ้าของเด้มาสั่งเจ้าของเด้ขอจมเน่เถอะเหยียบเฮ็ดมูลเบิด
นี่มันเกิดมันจะคู่กันนี่สินะ
แม่นมันออกแต่คู
แต่วันนี้เขาออกมาได้มันน้อยพอ อันที่คู่กันนะ
อันนี้ ขอเอาไปกินก้อนเด้อ มันติดถนนเต็มเลย โอ้ยงามงาม สวยมากจ้า สวยโอเคงาม นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็ดเซฟของเราวันนี้ดอกสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยจ้าพุ่นน่ะ ดอกน้อยๆฝรั่งฟังโขงกับบ่เอาตั้งหลายเด้อจ้าเด้อ เก็บไว้ตั้งหลายอันนี้เพิ่นติดมาเด้อจ้านี่จังเอาจังได้เอาน้อยๆแน่ๆนี่
ติดมาน้ำดอกไง
เพิ่นติดมาน้ำดอกไงจ้ะ ที่กิ่งดอกน้อยๆฝรั่งฟังโขงก็เหลือไว้ตั้งหลายมือหน้ามาเอาใหม่เนาะจ้าเนาะ เต็มเลยอันลูกน้อยๆเพิ่นกำลังออกเห็ดกำลังออกเต็มเลยจ้ะปลานี่ นี่จ้ะ งามคักงามแน่ ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงในเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนขอบคุณทุกเม้นขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ที่มอบให้ฝรั่งฝั่งโขงมาตลอดนะคะพุ่นน่ะ
ถ้าได้รุ่นนี้
ถ้าได้รุ่นนี้เหมือเต็มกระตาจ้าล้นกระตาเพราะว่าดอกน้อยๆเพิ่นนี่ ฝรั่งฝั่งโขงปิดไว้ตั้งหลายเลยจ้ะ มื้อหน้าจะมาเอาอีกเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า วันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย